ในเมืองที่เสียงเคยครองอำนาจ มีเพียงเงาของราชาที่ยังเดินอยู่ท่ามกลางซากของความเงียบ เขาไม่พูด แต่ทุกฝีก้าว แผ่นดินก็สั่นไหวเบาๆ ไม่ใช่เสียงคำรามธรรมดา แต่มันคือเสียงที่โลกจำได้ ในเงามืดของห้องใต้ดินโบราณ ที่มีกำแพงเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เก่า วูลี่ นักวิจัยผู้รอบรู้ได้พบกับลีโอที่ยืนอยู่ในความลังเล วูลี่กระซิบบอกว่าเสียงของเขาไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา แต่มันคือกุญแจสำคัญ ลีโอยังคงกลัว เพราะเขาเคยปล่อยเสียงนั้นจนทำให้เมืองทั้งเมืองหายไปในอดีต ดวงตาของเขาเรืองแสงอ่อนๆ ขณะที่กำมัดแน่น วูลี่เตือนว่าการไม่ใช้พลังก็คือการเลือกขังตัวเอง ในที่สุดลีโอยืนอยู่บนตึกสูง และปล่อยเสียงคำรามออกมาเงียบๆ แม้ไม่มีเสียงได้ยิน แต่โลกเริ่มสั่นสะเทือน เมฆบนฟ้าหมุนวน และพื้นดินร้าวเป็นรอย เงาโบราณเคลื่อนไหวในเมือง ปลุกสิ่งที่หลับไหลใต้อาณาจักร เสียงคำรามของลีโอไม่ใช่การโจมตี แต่มันคือการปลุกสัญชาตญาณดึกดำบรรพ์ที่เก่าแก่กว่าทุกคน
นี่ไม่ใช่เสียงสุดท้าย แต่มันคือเสียงแรกของสงครามที่ไม่มีใครอยากได้ยิน